นี่ครับสวนเกษตรผสมผสาน ผ่านไป หนึ่งปีครับผลผลิตที่มันเกิดขึ้น มันเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับ มะมงมะม่วงแล้วเดินเข้ามาดูกันครับพี่สมชายท่านขยันด้วยนะครับ เห็นไหมครับสวนนี้แทบจะไม่มีที่ว่างนะครับปลูกนั่นปลูกนี่ โอ้โห สวยเขียวครับผม สวัสดีทุกท่านครับวันนี้วันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเวลาประมาณสัก สิบสามนาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงครับพาทุกคนมาติดตามโคกหนองนาของพี่น้อยแล้วก็พี่สมชายตามที่เห็นครับอัปเดตกันหน่อยหนึ่งนะครับหลังจากที่พี่น้อยแล้วก็พี่สมชายขุดผ่านไปประมาณสักหนึ่งปี นะครับพามาดูว่าช่วงเข้าสู่ฤดูแล้งจะเป็นอย่างไรตอนนี้ตามที่เห็นนะครับมีน้ำอยู่นะครับ เมื่อประมาณสัก มีนาเมษาที่ผ่านมานะครับพี่น้อยและพี่สมชายนี่ได้ขุดรูปแบบของคำว่าโคกหนองนาโดยพี่เสียมหรือว่าเสียเสียมรถขุดนะครับได้มาจัดการให้ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นแบบ แล้งๆอยู่นะครับไม่มีน้ำแต่หลังจากนั้นผ่านไป เนี่ยครับ ปีกว่าๆตามที่เห็นครับมีกล้วยมีผลไม้ที่มันเกิดขึ้นมีน้ำตามที่เห็นนะครับ ท่านก็ได้ปลูกนั่นปลูกนี่หลายๆอย่างครับนี่เลยกล้วยเต็มเลยนะครับ ผลผลิตที่เกิดขึ้นในน้ำมีปลาครับ แล้วก็ตรงนี้ท่านก็จะนี่ครับ อาบน้ำแบบสบายๆครับมันเป็นอะไรที่แบบบรรยากาศหลายๆคนจะต้องอิจฉาประมาณนั้นแหละนะครับ กล้วยขึ้นแล้วนะครับกล้วยหอมทองนะครับส่วนทางเข้าเดี๋ยวย้อนกลับไปดูทางเข้านิดหนึ่งนะครับ สองทางเข้าที่ท่านได้ทำมาเนี่ยครับ ก็จะเป็น เนี่ยครับ ซ้ายและขวานี่ก็จะปลูกมะนาวปลูกกล้วยไล่มาเรื่อยๆครับ มีผลผลิตทางการเกษตรเกิดขึ้นท่านได้ขายตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกไม่ว่าจะเป็นมะเขือเดี๋ยวพาทุกคนได้อ้อมมาดูฝั่งนี้กันหน่อยนะครับ ตอนนี้ นะครับช่างอำนาจโซลาร์เซลล์นะครับกำลังมาติดในเรื่องของคำว่ามันเป็นชุดนอนนาครับผมก็เลยแวะมาดูนะครับ ฝั่งด้านขวามือนะครับท่านก็จะทำนานะครับนาหลุมนาหยอดและตอนนี้พอมันเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งท่านก็จะปลูกมันเทศ ตามที่เห็นนะครับ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ใช้ในเรื่องของ ฟางห่มดินครับ อันนี้ก็พาทุกคนได้มาดูโคกหนองนาของ พี่น้อยแล้วก็พี่สมชายนะครับเมื่อผ่านไปประมาณสักปีกว่าๆมาติดตามดูว่ามันจะเป็นอย่างไร กล้วยเห็นไหมครับกล้วยออกลูกเต็มหมดเลย นี่ครับ ประมาณนี้ ฝั่งทางด้านนี้ครับ เข้าสู่ฤดูแล้งแต่ความเขียวขจีก็ยังคงหลงเหลือไว้ให้เห็นอยู่นะครับ อืม นี่ก็จะเลี้ยงปลาครับแล้วก็ด้านข้างก็จะมีผักอีออมหรือว่าผักขะแยงครับ เกิดขึ้นนะครับน้ำมันก็จะไหลซึมซับมาท่านก็สามารถที่จะแบบใช้ในเรื่องของการเกษตรได้ นะครับเป็นสิ่งที่หลายๆคนนี่ใฝ่หาเลยนะครับมองไปมุมนู้นครับ โอ้โห นะครับวิถีชีวิตที่แบบเรียบง่าย แต่มันก็จะเป็นชีวิตที่มีความสุขนะครับ ท่านได้ปลูกเสาวรสครับ ก็จะมีอาหารตะไคร้ครับในระหว่าง คันนามีดอกแค มีหลายอย่างครับพริกมะเขือพวกนี้ท่านก็จะได้เก็บขายตลอดนะครับ ปลูก นั่นปลูกนี่ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับผักอีออมหรือผักกระแยงก็จะได้เก็บขาย ดอกไม้นะครับฝั่งด้านนี้ท่านก็จะเลี้ยงเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ด พามาดูครับรอบๆครับด้านนี้ นี่นะครับเรียกว่าสวรรค์บนดินนะครับในขณะที่ท่านทำงานเหนื่อยๆก็จะมีเก้าอี้นั่งพักครับ สบายๆ พักผ่อนหย่อนใจ ตามที่เห็นนะครับมุมนี้ นี่ครับพืชผักที่มันเกิดขึ้นก็เกิดจากการที่หนึ่งเลยครับมีน้ำ สองมีในเรื่องของคำว่า ระบบระบบน้ำที่ในเรื่องของคำว่าโซลาร์เซลล์นะครับ ท่านก็จะใช้ระบบโซลาร์เซลล์โดยอู้กบครับกบกระโดดลงไปในน้ำ เสียงดังเลยนะครับนี่ครับ เป็นประมาณนี้ ใช้ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับก็ ดูดขึ้นไปในเรื่องของการที่จะ ใช้รถนั่นรถนี่นะครับปลาเต็มเลยนะครับนี่ครับ ด้านข้างปลูกตะไคร้ปลูกดอกไม้ความสวยงามที่เกิดขึ้นนี่แหละครับคือผลผลิตนู่น กบโดดลง เยอะแยะเลยนะครับ เลี้ยงเป็ดครับปลูกกล้วย ปลูกพริก และหลายคนที่มานี่คือแบบ ทางเข้ามันอาจจะ โอ้โหลำบากครับแต่พอมาถึงแล้วมันจะรู้สึกชื่นใจนะครับได้เห็นผลผลิตที่เกิดขึ้นผมเองผมเห็นผมก็ยังรู้สึกว่าแบบ อยากได้แบบนี้ครับ นี่ครับตรงนี้ท่านก็จะปลูกถั่วลิสงนะครับ เห็นไหมครับปลูกถั่ว เลี้ยงเป็ดโอ้กล้วยโอ้ไม่ต้องบรรยายครับกล้วยลูกใหญ่มาก เครือแต่ละเครือนี่ก็แบบลูกเยอะด้วยนะครับ พาทุกคนเนี่ยมาดูกัน ฝั่งด้านนู้นหนุนครับเป็ด เยอะเลยครับนี่ครับ โอ้วิถีชีวิตครับวิถีชีวิตของคำว่ามันเป็นแบบสวรรค์บนดินที่หลายๆคนใฝ่หากันนะครับแต่สำหรับที่นี่พี่สมชายก็อยู่กับมันตลอดเห็นไหมครับกล้วยเขาเขียวสวยเลยนะครับ นี่ครับอันนี้คือ หอยโข่งครับหอยโข่งที่ดึงน้ำขึ้นไปเพื่อที่จะลดผักนะครับโดยใช้ระบบพลังงานที่เรียกว่าโซลาร์เซลล์ นะครับนี่ครับบริเวณรอบๆสวนก็จะเป็นประมาณนี้ พามาอัปเดตนะครับวันนี้ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับหลังจากที่ขุดโคกหนองนานะครับ ผ่านไปประมาณสัก ปีกว่าๆเนี่ยครับเข้าสู่คำว่าสวน เต็มรูปแบบแล้วมะละกอ กล้วยมะเขือพริกพวกนี้แหละนะครับ ประมาณนี้เลยแปลงข้างล่างก็จะปลูกผักสวนครัวครับ เยอะแยะเลยนะครับ โอ้ตอนนี้ช่างก็กำลังมา ติดตั้งชุดโซลาร์เซลล์ที่เรียกว่าเป็นชุดนอนนานะครับก็คือสามารถที่จะชาร์จชาร์จแบตทำนั่นทำนี่ได้มีหลอดฟงหลอดไฟนะครับ นี่ครับมะละกอ นี่ครับโอ้ ดูเอาเองนะครับมุมนี้สุดยอดนะครับ นี่ครับช่างกำลังมาติดตั้ง ช่างปองครับอันนี้ช่างปองช่าง ช่างชาติแล้วก็พี่อะไรครับทำไมผมลืม
ช่างเบครับสวัสดีครับ
ช่างเบสสวัสดีครับผมช่างเบสช่างเบสอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ครับเพราะว่าอยู่คนละสายครับ
ครับเด็กใหม่ครับเด็กใหม่
วันนี้ได้มาเจอกันเด็กใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
เด็กใหม่ส่วนนี้เด็กเก่าครับช่างปอง ช่างปอง
ตุ๊กแกเดี๋ยวนะ
อะไรพี่ชาติ
เราก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ ตัวตุ๊กแก
พี่ชาติถอยเลยครับพี่ชาติไปเจออะไรมาเจอแจ็คพอตครับ โอ้ไม่น่าเชื่อครับว่าหน้าตาอย่างพี่ชาติจะกลัวตุ๊กแกครับ ช่างกลัวตุ๊กแกครับถอยออกมาเลยครับนี่ไม่กล้าเข้าไปเลยครับ ต้องให้เจ้าของไปเจรจากับตุ๊กแกหน่อยนะครับอืมว่าจะเอาไปติดตั้งเนี่ยครับอันนี้คือ ช่างก็ได้มาติดตั้งระบบในเรื่องของคำว่าชุดนอนนานะครับอย่างน้อยก็จะมีชาร์จฟงชาร์จไฟประมาณนั้นแหละนะครับแต่เบื้องหลังเนี่ยครับพามาดูผลผลิตทางการเกษตร เยอะนะครับ ท่านก็จะใช้ฟางนะครับใช้ฟางในการที่จะมาห่มดินเห็นไหมครับนี่ครับสวนเกษตรผสมผสาน ผ่านไป หนึ่งปีครับผลผลิตที่มันเกิดขึ้น มันเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับ มะมงมะม่วงแล้วเดินเข้ามาดูกันครับพี่สมชายท่านขยันด้วยนะครับ เห็นไหมครับสวนนี้แทบจะไม่มีที่ว่างนะครับปลูกนั่นปลูกนี่ โอ้โห สวยเขียวครับผม มะละกอท่านก็จะเก็บขายตลอดนะครับ มะเขือพริก ใบกะเพราพวกนี้นะครับก็จะเป็นพืชผักที่เรียกว่าเป็นพืชผักอินทรีย์ครับ ตามที่เห็น อันนี้คือ อีกมุมหนึ่งครับของบริเวณข้างๆสวนของท่านเห็นไหมครับปลูกหลายอย่างครับ กล้วยหอมต้องบอกว่าเยอะจริงๆนะครับ ตามที่เห็นมะละกอนี่ครับ ใบกะเพรามะเขือเต็มเลยนะครับ โอ้กล้วยนี่ผมอิจฉาแต่กล้วยครับนี่ สวยจริงๆ ก็พามาดูครับหลังจากที่ผ่านไปหนึ่งปีนะครับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในสวนตรงนี้มันก็ชี้ให้เห็นแล้วว่า คำว่าคนขยันนี่ไม่มีทางที่จะอดตาย นะครับปลูกนั่นปลูกนี่ขึ้นมาผลผลิตที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเราปลูกแค่มันนะครับเหมือนกับบริเวณสวนข้างๆที่เขาได้ปลูกลงไปเนี่ย มันอาจจะ ได้เงินเป็นก้อนแต่ในเรื่องของการที่กว่าเราจะได้ตังมาเราก็ต้องซื้อกินแต่ในขณะเดียวกันที่สวนตรงนี้ มันอาจจะใช้เวลาสักปีสองปีกว่าที่ผลผลิตจะ งอกเงยขึ้นมาแต่ถ้าผลผลิตมันออกมาแล้ว ก็แน่นอนครับว่าคำตอบก็คือมันก็จะมีอาหารกินแบบตลอดอย่างน้อยเราก็จะไม่อดตายเห็นไหมครับเงาะท่านก็จะปลูก นี่ก็จะเป็นเงาะ กล้วย ชะอมโอ้หลายอย่างเลยครับ พาทุกคนมาติดตามครับ อืมแปลงตรงนี้ ทางนี้มันคือมันเข้าสู่ช่วงที่เรียกว่าเป็นช่วงของฤดูแล้งมันก็เลยแห้งๆหน่อยนะครับถ้าเกิดได้เป็นฤดูฝนตรงนี้จะ สวยงามนะครับ บริเวณด้านหน้านี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับสวนหย่อมของท่าน ขุดบ่อไว้ด้านหน้านี่ครับ ก็จะ เลี้ยงอะไรล่ะ สัตว์น้ำต่างๆไม่ว่าจะเป็น อะไร <laughs> เป็นปลาเป็นกบอะไรประมาณนี้ก็ปล่อยลงไปเขาก็จะมาอยู่นะครับ พาทุกคนได้มาติดตามเมื่อ ผ่านไปสัก หนึ่งปีนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างที่เห็นครับ ตอนนี้ท่านก็ได้เริ่มที่จะแบบติดระบบน้ำเพื่อที่จะแบบให้มัน อำนวยความสะดวกในเรื่องของการที่จะลดผักปลูกนั่นนู่นนี่นะครับเป็นไปตามที่เห็น โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีทุกๆคนครับกับการที่พาทุกคนได้มาติดตามโคกหนองนาของ พี่น้อยพี่สมชายเมื่อผ่านไปหนึ่งปีกว่าๆครับผลผลิตโอเคแล้วนะครับ สวัสดีทุกๆคนครับสวัสดีครับ อาบน้ำตัวนี้ครับสุดยอดเลยครับ